โอ้ยสมมัง โอ้ยสม
มันคือ โพดแท้น่ะ
โอ้ย
คันมันสิกินยากปานนั้นสิกินเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ย โอ้ย เออ โอ้ยเป็นจะสมคัก โอ้ย
อิหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยสม โอ้ย สมแม่ โอ้ย โอ้ยสม สมแม่สมแม่ อืม อืม เฮ้ยสมสมสม เฮ้ยสมแม่ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย สมแห้งสมแห้ง สมแห้ง สม สมแห้งเท้า เอ้ย โอ้ยสมสมสม โอ้ยสมแห้ง
มันคือ
สม
โพดแท้น่ะ
โอ้ย
คันมันสิกินยากปานนั้นสิกินเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็มันสมเนาะ
ส้มแล้วจะมาตีเวิร์นเฮ็ดหยัง เออ คันมันส้มปานนั้นน่ะเซากินจะสิยากแฮงปานนั้น
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เนาะมันสมมันบ่ได้จังหวะมันก็ต้องสั่นในตัว
โอ้ย ถ้วยแก้วน่ะบ่ฮู้นะ
ก็มันสมเนาะ
มันสิลำบากแฮงปานนั้นจะกินหัวมัน
โอ้ยเท่านี่คนกินสมอยู่ก็ยังมาตีก้นลงอยู่ มันละหมาดอก โอ้ ย โอ้ยกูละศูนย์